สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับหรรษาบ้านนาเก้านะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วแต่เช้านะคะ อยู่กับ ที่บ่อน้ำนะคะ ที่ห้วยไม่ใช่บ่อน้ำนะคะ เพราะเราจะมายามหมองนะคะ มาลุ้นกันค่ะ วันนี้ก็จะใส่ผ้าถุงลง ลุ้นนะคะ ไม่กลัวนะ ทุกคนบอกว่าปิงมีไหมอะไรมีไหม จะมีปิงหรือเปล่านะคะ มาลุ้นนะคะ ใส่ผ้าถุงลงนะคะ เอากล้องไปด้วยนะ ไปเห็นด้วย ค่ะ เป็นน้ำห้วยนะคะ เป็นน้ำห้วย ตะข่ายเราใส่เมื่อวานนี้นะคะ มีหอยด้วย เขามีเพื่อนของเขาอยู่แล้วนะ เก็บไป เอาไปก้อย ก้อยหอยนะฮะ นะคะมาชมกันนี่ค่ะ ใส่ผ้าถุงลงน้ำนะ มีปิงหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะเฉลยนะ มีไหมนะ <laughs> เฉลยตอนท้ายนะ เฉลยตอนนี้ก็ไม่สนุกละสิ มีดอกบัวงามๆด้วยนะคะทุกคน นี่นะ ตะข่ายเราเนาะ อืม เก็บเลยนะ ได้ไม่ได้ก็เก็บ เพราะว่าใส่เมื่อวานนี่แหละ ถอนรากถอนโคนถอนราก ตะข่ายก็ขาด ก้อย ก้อยนี่ก้อย ตายตายแล้ว ปลานั่นปลากาย ปลากายนะคะ ปลากายน้อย เนาะ นะ กระมัง กระมังไม่อยากไปน้ำ ขยะเยอะนะ เศษใบหมอกใบไม้อะไรอย่างนี้เลย ลุ้นๆนะทุกคน ถ้าทางจะ ไม่ได้หรอก ที่เทาเยอะจริงๆอะ เทา เทาเยอะเอาเยอะ แค่ตัวเดียวเลยวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคุณอะ นี่นี่นี่ นี่ นี่ค่ะ ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระมังก็ไม่ยอมมาด้วย นี่ มาลุ้นกับหรรษานะคะ ทุกคน โอ้ย อีก ว้ายตายแล้ว ตายแล้ว อันนี้ปลากาย ปลากายกับปลาอันนั้น ปลาอะไร ปลา นี่ปลากายก็คือปลาตองแหละเนาะ อืม สามตัวแหละ อืม ลูกดอกบัวค่ะ ดอกบัว โอ้ยตัวนึง <coughs> ตายได้เช่นกัน ตายแล้ว ปลากายนะ เราใช้จะได้ซีแค่นี้นะมั้ง นี่ หนึ่งตัวนึง สองตัวมันอยู่มันอยู่ นี่ค่ะ ขยะ เศษใบไม้เยอะ นี่ นี่ ขาวๆนี่ นี่ค่ะ โอ้ย มันจะลง ไก่ ปลาไก่เยอะอืม อันนี้ยังไม่ตาย ตายยัง หางแดงปลาหางแดง นี่ ปลาได้นี่ เดี๋ยวนะ ปลาได้ โอ้ ขาวปลาสร้อยนั่นเนาะ นี่ฮะยังแข็งแรง นี่ฮะ นี่นะ มด ไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้ตัวเติบ ไม่ได้ตัวอยู่ค่ะ อืม ยังมีอยู่ อะไรนี่ ปลาอะไร ปลานั่น <coughs> ปลาอะไรกำน้อย ปลาอะไรกำน้อย มุมสุดท้ายยังเจออีกบาทนี่ เอ้านึกว่าหมดแล้ว นี่ นี่ นะ พันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ จะไหนล่ะเอาไปทั้งไม้นี่แหละ อือ ใช่ไหม ขึ้นจากห้วยเมื่อยเลย นี่ค่ะ เราก็จะมาเก็บมะเขือพวงของเราไปกินกับป่นปลาค่ะ หอบด้วยหอบด้วยจากห้วยหอบเลยค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามา ติดตามรับชมนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณ มากมายนะคะฝากคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ